พวกเราทุกๆคนคือเจ้าหญิงลาฟลอร่า
ลาฟลอร่าสิบภาษาหรรษา AEC อย่าบ้าชะมัดเลยเข้ามาอยู่ในความทรงจำอีกแล้วเนาะ
ใจเย็นๆก่อนเจ้าค่ะคุณเหมยฮัว ก่อนอื่นเรารีบหาทางออกจากที่นี่กันดีกว่า เพราะพวกคุณที่วายังคงสู้กับพวกคุณกรุดรู้อยู่เลยเจ้าค่ะ
เออว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนาะ
เออ รู้สึกคุ้นๆนะเจ้าค่ะ อ่ะนึกออกแล้ว เมื่อก่อนอยู่ดีเคยมาเที่ยวกับท่านพ่อนะเจ้าค่ะ ที่นี่คือแม่น้ำของประเทศลาวเจ้าค่ะ
แม่น้ำโขงเหรอเนาะ เพื่อนๆรู้จักแม่น้ำโขงกันบ้างไหมเนาะอายุริบอกกับอ้วว่าแม่น้ำโขงคือแม่น้ำสายสำคัญที่ไหลผ่านหลายประเทศในเอเชียด้วย งั้นคลิปสิบภาษาหรรษา AEC วันนี้อ้วขอเสนอคำว่าแม่น้ำก่อนแล้วกันเนาะในภาษาไทยชาวไทยเขาเรียกทางน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ว่าแม่น้ำส่วนภาษาลาวชาวลาวเขาเรียกแม่น้ำว่าแม่น้ำออกเสียงคล้ายๆกับคำว่าแม่น้ำในภาษาไทยเลยเนาะในภาษาเมียนมาชาวเมียนมาเขาเรียกแม่น้ำว่ามีดส่วนแม่น้ำในภาษาเวียดนามชาวเวียดนามเขาเรียกว่าส่งภาษากัมพูชาชาวกัมพูชาเรียกแม่น้ำว่าตนเลส่วนภาษาสิงคโปร์ชาวสิงคโปร์เขาเรียกแม่น้ำว่าเหอในภาษาฟิลิปปินส์ชาวฟิลิปปินส์เรียกแม่น้ำว่าอีลุงในภาษามาเลเซียชาวมาเลเซียเขาเรียกแม่น้ำว่าสุงายในภาษาบรูไนชาวบรูไนเขาก็เรียกแม่น้ำว่าสุงาย เหมือนกับในภาษามาเลเซียเลยเนาะสุดท้ายภาษาอินโดนีเซียชาวอินโดนีเซียเขาเรียกแม่น้ำด้วยคำคล้ายๆกับประเทศมาเลเซียและประเทศบรูไนว่าสุไหงถึงแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านหลายประเทศในกลุ่มอาเซียนของเราจะเป็นแม่น้ำที่ยาวมากแล้วแต่เพื่อนๆรู้หรือเปล่าเนาะว่ามีแม่น้ำที่ยาวกว่านั้นอีกแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกนั้นยาวมากๆมีความยาวถึง หกพันหกร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร และแม่น้ำนั้นก็คือแม่น้ำไนล์ยังไงล่ะวันนี้อัวและคลิปลาฟอร่าสิบภาษาหรรษา AEC ขอลาไปก่อนคำต่อไปจะเป็นคำว่าอะไรติดตามได้ในคลิปหน้าเนาะแล้วก็อย่าลืมติดตามชมแอนิเมชันลาฟลอร่าโกโกอาเซียนด้วยนะหรือติดตามในรูปแบบหนังสือการ์ตูนความรู้ที่หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปกันด้วยละเนาะ